สวัสดีครับที่ไร่เกษตรอินทรีย์เป็นรัฐนะครับ ค่ำคืนนี้เรามีรำรอบโอ่งนะครับ ไม่เหมือนใครนะครับหนึ่งเดียวในโลก <laughs> เรามีรำรอบโอ่งนะครับที่ไร่นะครับในยามค่ำคืน นะครับคณะหาดสำราญคนสำเริงนะครับ คณะหาดสำราญคนสำเริงนะครับ นี่นะครับ โฉมหน้านะครับรำรอบโอ่งนะครับ คืนนี้เราจะเต้นกันจนโอ่งสว่างนะครับ
โอ่งแตก
โอ่งแตกไม่ว่านะครับอ้วกอย่าแตกกันนะครับ ดูแต่ละคนเนี่ยกระชากไว้ทั้งนั้นเลยนะครับ
อายุไม่น้อยนะครับ
เต้นไประวังเหยียบกระดูกคนข้างหน้านะครับกระดูกอาจจะหล่นไปบ้างนะครับ <laughs> ช่วยเก็บกระดูกส่งกันด้วยนะครับ สนุกสนุกครับผม นี่แหละครับ บรรยากาศรื่นเริงความสนุก เงินทองไม่สำคัญนะครับแต่ว่ารอบละ100นะครับที่อยากได้ <laughs> ครับผม สวัสดีครับผม